สนับสนุนโดยร้านอาหารคิมจู คิมจู Korean Royal Cuisine อาหารต้นตำรับราชวงศ์เกาหลี Just Go Together Episode วัน by Matrix ให้คุณเที่ยวฟรีที่ฮอกไกโดกับนงอเด ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จัสโก ดอท ที วี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการอาซ่า รายการเที่ยวไปชิมไปของคนวัยมัน กับเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้เพื่อนๆต้องร้องอาซ่า กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ เมืองที่เต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ ที่สามารถตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นแหล่งความรู้ แหล่งช้อปปิ้ง แหล่งบันเทิงต่างๆ เรียกได้ว่าเดินเที่ยวกันทั้งวันยังไม่ทั่วเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะแวะเที่ยว แวะชม แวะช็อปที่ไหน ก็สนุกทุกที่ค่ะ
หลังจากที่เราเที่ยวเราตะลุยกันมาทั้งวันนะคะ วันนี้เราก็ขอจัดชุดใหญ่ซะหน่อย ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าอร่อยแบบมากมากมากๆแบบนิ้วพุ่ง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 ขึ้นไป อร่อยมากๆเลยนะคะ แถมอีกอย่างยังเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ถ้าอยากจะรู้ว่าข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
난 요즘 마치
เยอะมาก
행동에 여기 메이데이 킹 상황 Oh my god.
ตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วค่ะ แล้วก็กำลังเตรียมตัวจะทานค่ะ เออตรงนี้เป็นถ่านค่ะ ที่นี่เขาจะใช้ถ่านในการปิ้งย่างนะคะ แล้วก็บางร้านเนี่ยเคล็ดลับก็อยู่ตรงถ่านนี่แหละค่ะ แต่ว่าร้านนี้ก็ต้องมาลองดูว่าจะอร่อยสมคำเล่าลือหรือเปล่า และแล้วก็ได้เวลาลงมือแล้วค่ะ อืมหอมมาก และนี่นะคะก็คือเวลจิคาลบีนั่นเองค่ะ หรือว่าหมูย่างเกาหลี ซึ่งเกาหลีของจริงและอันนี้ เวลาทานนะคะ ก็จะมีพนักงานเนี่ยเราคอยมาพลิกเนื้อแล้วก็ตัดเนื้อให้เราค่ะ ที่นี่เดี๋ยวเขาจะดูแลลูกค้าอย่างดีมากเลยนะคะ แล้วก็ข้างๆที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเครื่องเคียง เครื่องเคียงพวกนี้นะคะ สามารถเติมได้ตลอดเวลาเลย ถ้าหมดก็เติมใหม่นะคะ สำหรับความอร่อยของอาหารมื้อนี้ ต้องขอขอบคุณร้าน จี อู ด้วยนะคะ ซึ่งมิร่าได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าของร้านแสนใจดีด้วยล่ะค่ะ ซึ่งเมนูเด็ดที่อยากจะแนะนำของร้านนี้ก็คือ หมูและเนื้อย่าง โดยเฉพาะซี่โครงหมูย่าง ถือได้ว่าเป็นเมนูยอดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยเลยล่ะค่ะ เคล็ดลับก็คงจะเป็นสูตรการหมักเนื้อที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งจะผสมว่านหางจระเข้ลงไปด้วย ได้ทั้งความอร่อยและยังช่วยบำรุงสุขภาพด้วยนะคะ เคล็ดลับความอร่อยอีกอย่างหนึ่งก็คงต้องยกให้กับการคัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเกรด A หรือว่าผักปลอดสารพิษ ทุกอย่างรับประกันได้ว่าอร่อยจริงๆค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นมิร่าหลมควัน สุกพร้อมกิน
สำหรับร้าน จี ยู นะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับ Pacific Hotel เดินทางมาง่ายมากๆค่ะ ด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินมาลงที่สถานีเมียงดง ออกทางประตู สาม แล้วเดินต่อมาอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ก็จะถึงแล้วล่ะค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาเดินช้อปปิ้งในตลาดเมียงดงจนเหนื่อย ก็ลองแวะมาเติมพลังกับเมนูอร่อยๆของร้าน จี ยู ได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองชิมเมนูอาหารเกาหลีอร่อยๆแบบนี้ มิล่าขอแนะนำร้านอาหารคิมจูค่ะ ร้านอาหารต้นตำรับราชวงศ์เกาหลี มีสาขาเกือบทั่วกรุงเทพเลยนะคะ ที่นี่เขามีเมนูเด็ดๆเอาใจคน love อาหารเกาหลีอย่างมิล่าด้วยล่ะค่ะ รับรองได้ว่ารสชาติเหมือนต้นตำรับ เหมือนได้มาทานที่เกาหลีเลยทีเดียว อย่าลืมนะคะ ถ้าคิดถึงอาหารเกาหลี มาที่ร้านอาหารคิมจูได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ รายการอาซ่าขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมกิจกรรมสนุกๆลุ้นรับหนังสือดีน่าอ่านจากสำนักพิมพ์จ้ำอ้าวสัปดาห์ละห้ารางวัล เพียงเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอยากให้รายการอาซ่าของเราพาไปเที่ยวที่ไหนในประเทศเกาหลี พร้อมทั้งเหตุผลสั้นๆ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาซ่าไทยแลนด์ ดอท ที วี ส่งเข้ามาเยอะๆนะคะ ของรางวัลรอคุณอยู่ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์รายการอาซ่าของเราด้วยนะคะ
영화 속 배우와 하늘 속 닮아져 네 모습으로 보여 매일 널 그려 네가 내 품으로 와야 맘이 놓여 널 위한 안식처 절대 안 식어. 이런 기분을 느낀다면 내게 빠지.